คือตอนเด็กๆปอก็มีความฝันหลายอย่าง แต่ว่าไม่มีเวทีไหนให้ปอแสดงความสามารถเลย แล้วก็เวทีนี้เปิดโอกาสให้เด็ก ๆ ได้แสดงความสามารถมันเป็นการต่อยอดความฝัน แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาเอาเวลาว่างมาทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ซึ่งมันดีมากๆ ดีกว่าไปจัดงานอื่นๆแล้วไม่ได้พัฒนาอะไรปอเชื่อว่างานนี้จะพัฒนาเด็กๆ ให้สามารถเป็นบุคลากรในวงการแฟชั่น ที่จะพัฒนาผลักดันวงการแฟชั่นเราให้ถึงแฟชั่นโลกได้ค่ะ
ครับผมก็เอ่อเนื่องจากทาง Platinum Fashion Mall นะครับได้จัด Designer Contest สองพันเก้า ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ดีนะครับที่ที่เอ่อเปิดโอกาสให้กับเยาวชนรวมถึงนักศึกษาได้เอ่อได้เข้ามาร่วมประกวดกันออกแบบนะครับ แล้วก็เอ่อเป็นเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วที่สำคัญเลยก็คือเป็นการเอ่อเปิดโอกาสให้ให้กับดีไซเนอร์เลือดใหม่ของไทยนะครับได้ไปสู่ระดับโลกด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อได้ทำให้ชาวโลกได้มาเห็นนะจริงๆแล้วเอ่อก็เป็นการเป็นการดีจากการส่งออกด้วยเพราะว่าศูนย์การค้าแพลทินัมก็จะมีชาวต่างชาติมาช็อปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีดีมากๆเลยหลายๆด้านเลยครับ